การจะปฏิรูปการศึกษาให้สำเร็จต้องเริ่มต้นที่ห้องเรียน นี่คือเรื่องจริงที่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทราบเป็นอย่างดี และใส่ความพยายาม ความทุ่มเทลงไปอย่างเต็มที่ เพื่อให้ผู้เรียนได้ความรู้และได้รับการพัฒนา แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา การดำเนินการเรื่องเอกสารต่างๆของข้าราชการครู เช่น เอกสารเกี่ยวกับทะเบียนประวัติ และการยื่นขอวิทยาฐานะ ทำให้ครูต้องออกจากห้องเรียนเพื่อไปดำเนินการติดต่อประสานงานเกี่ยวกับทะเบียนประวัติ ซึ่งต้องไปดำเนินการด้วยตนเองที่หน่วยงานต้นสังกัด หรือการที่ครูต้องไปเข้ารับการอบรม เพื่อให้ได้จำนวนชั่วโมงตามที่กำหนด ทำให้ไม่เกิดผลลัพธ์ในการพัฒนาการเรียนการสอน ที่ส่งผลถึงคุณภาพผู้เรียนอย่างที่ควรจะเป็น ทางสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กคศ ได้พลิกโฉมระบบเอกสารเกี่ยวกับทะเบียนประวัติ ด้วยการเปลี่ยนระบบฐานข้อมูล และทะเบียนประวัติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เชื่อมกับระบบวิทยาฐานะ และระบบบริหารงานบุคคลอื่นๆ ในรูปแบบดิจิทัล ที่เรียกว่าระบบ เอช อาร์ เอ็ม เอส โดยระบบดังกล่าวจะมาช่วยให้การปฏิบัติงานด้านบริหารงานบุคคลของเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษาธิการจังหวัด และส่วนราชการ มีมาตรฐานและถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่ กคศ กำหนดด้วย ซึ่งสามารถดำเนินการได้สะดวกและง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ลดการใช้เอกสาร ลดขั้นตอน ลดระยะเวลา ลดค่าใช้จ่ายทั้งส่วนบุคคลและส่วนราชการ ในการจัดหาสถานที่จัดเก็บเอกสาร แต่เพิ่มความสะดวกสบาย เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของเจ้าหน้าที่ และส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีเวลาในการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ หลักเกณฑ์การยื่นขอวิทยาฐานะ ซึ่งให้ความสำคัญกับผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นการยื่นคำขอออนไลน์ผ่านระบบ ดี พี เอ โดยสามารถอัปโหลดไฟล์ และคลิปที่สะท้อนทักษะและความสามารถในการปฏิบัติงานตามบริบท และสภาพการปฏิบัติงานของผู้ขอ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปยื่นที่หน่วยงานต้นสังกัด และไม่ต้องทำเอกสารเป็นรูปเล่ม ที่สำคัญ การเลือกกรรมการที่จะประเมินวิทยาฐานะ จะมีความโปร่งใส เพราะจะเป็นการเลือกแบบสุ่มจากฐานข้อมูลผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถตรงกับสาขาที่จะประเมิน โดยที่กรรมการไม่จำเป็นต้องเดินทางมาเพื่อประเมินร่วมกัน แต่สามารถประเมินผ่านทางระบบ ดี พี เอ ได้ตลอดเวลาที่สะดวก ทำให้กรรมการมีอิสระในการใช้ดุลพินิจได้อย่างเต็มที่ และทำให้กระบวนการประเมินเป็นไปอย่างรวดเร็ว โปร่งใส เป็นธรรม และมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้คือก้าวสำคัญที่ กคศ ได้พัฒนาการบริหารงานบุคคลสู่ระบบดิจิทัล เพื่อสนองยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สี่จุดศูนย์ ซึ่งจะทำให้เกิดความสะดวก รวดเร็ว และคืนครูสู่ห้องเรียน เพื่อมุ่งพัฒนาการศึกษาไทยไปพร้อมกัน